ค่ะ
คนได้ดีกว่า
แต่คนบอกว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ความเป็นอะไรเงี้ยมันต้องมีจิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๊อกเออ
จิ้มค่ะ ไม่จิ้มเหรอ
จริง
ค่ะก็
ไม่พี่ป๊อก
เออ
จิ้ม
ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อ๋อพี่เออดูพี่ออกแล้วคะแต่ว่าให้ยังไงก็ตามคือด้วยการบำรุงอ่ะมันก็
ชี้มาดู
ค่ะ
ต้องสำคัญไม่ใช่ว่าการจิ้มมันเป็นวิธีลัดก็จริงแต่ว่าการดูแลร่างกายในทุกๆวันมันก็เป็นส่วนสำคัญ
จ้ะ เออ ค่ะค่ะ อ่า
อันนั้นคือจากอ่ะเรื่องริ้วรอย เรื่องรอยยับแต่ว่าด้วยผิวความชุ่มชื่นเนี่ยมันฉีดไม่ได้
อ่า ค่ะ อืม อ่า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 
มันต้องใช้การบำรุงที่มันแบบเติมเข้าไปทุกวันทุกวันมากกว่า
อืม จริงๆพี่ป๊อกกดดันไหมกับคำว่าเราเป็นนักแสดงหน้าเด็กตลอดเวลา
เออ
กดดันสิ
อืมอืม
ไม่มีคนเอา
มองกลางมองกลาง
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย คือห้ามปล่อยตัวเองให้แก่นะ เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์เงี้ย
อ๋อเดี๋ยวคนจำไม่ได้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวคนจะไม่ได้อ๋อไม่ได้
มันมีจริงๆไหมเวลาออกไปเราไม่แต่งหน้าคนบอกนี่ป๊อกหรือเปล่า
จะบอกว่าจะบอกว่าจริง ๆ ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งถ่ายรายการของตัวเองใน YouTube อะค่ะ ก็ไม่แต่ง
เออ
ก็คือปัดแก้มแล้วก็ทาปากนิดเดียว
อ่
เออเออ
นอกนั้นคือไม่รองพื้นไม่อะไรทั้งสิ้นอาจแต่กันแดดอยู่แล้ว
า
เออ
จะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากให้คนเคารพในความสวยแท้จริงของเรามากกว่า
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกไงบ้างเวลาไปไหนแล้วคนบอกอุ้ยยังสวยเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิม
ดีใจขอบคุณมากแต้มบุญเรายังมีอยู่
เออ
แปลว่าเรายังทำทำบุญมาเยอะอยู่ว่ายังมีคนสามารถ
แส แสดงว่าไม่อยากลบตำนานอ่าหน้าเด็กเลย
คือถ้าเผื่อสามารถกลืนกินเซรั่ม
โอ้ หนูก็กินด้วยค่ะ
พี่ก็ พี่ก็จะกลืนนะคะให้
เออ
อ่าจริง
มันแบบ
แต่มันก็เป็น
แสดงว่าแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากอะไรก็คือจะไม่มีการทำศัลยกรรมเลยถ้าในอนาคต
ไม่รับปาก ไม่ไม่กล้ารับปากจริง
แต่เหมือนดู
ๆว่าจะไม่ทำ
เออ
แต่พูดพูด
เออ
แต่ว่า
เหมือนดูพล็อตไว้แล้ว
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือเราทำวิธีการธรรมชาติให้มันดีที่สุดก่อนดีกว่า
ค่ะเออ
พยายามพยายามด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อนแล้วถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวแล้วอ่าเราจะทำ
เออ ค่ะค่ะเออ อ่า อ่าแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือไม่หยุดสวยแน่นอน
จะไม่หยุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความมันเป็นความมั่นใจหนึ่งอย่างของเราด้วยนะ
จ้ะ เออ
ถ้าเราสวยแล้วเราออกจากบ้านเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เรามีความเคารพตัวเองมากขึ้น
ค่ะเออ
สามีก็จะรู้สึกดีกับเราด้วย
เออ แต่ผู้หญิงหลายคนจะกลัวเรื่องการเอาหน้าสดออกจากบ้านอย่างงี้พี่ป๊อกมีอะไรจะบอกเขาเออ
ไม่กลัวค่ะให้คนยอมรับในความสดของเราค่ะ ถ้าเผื่อเราจะไม่สวย
เออ
เราก็เติมสิคะ
อ่า
ถ้าเราจะไม่สวยเราก็บำรุงเพิ่ม
ค่ะเออ
ให้ให้สวยในแบบฉบับของเรา ไม่ต้องสวยในแบบฉบับคนอื่นค่ะ การเคารพตัวเองมันทำให้คุณสวยที่สุด
ค่ะ เลิศเออแล้ว
ได้มงแล้วพี่ป๊อกตอนนี้
<laughs> เออพี่ตักพี่ตักก็มี
แล้วยังเวลา
feedback อะไรกับเรื่องหน้าเด็กเรื่องอะไรของเราไหมครับแบบ
พี่ก็เขามาเราก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องอ่าอยากเห็นให้เรา
สวยตลอด
สวยๆไม่ไม่ถึงกับว่าสวยตลอดแต่หมายถึงว่าเป็นเราในสภาพที่ดีที่สุด
เออ อ่า
เท่าที่จะทำได้ละกัน
เออ
และสิ่งที่พี่ป๊อกทำได้ก็คือพี่ป๊อกก็เอาเซรั่มและกันแดดไปวางไว้ที่ <laughs> ไปวางไว้หน้ากระจกพี่ตั๊ก
ค่ะ
ให้เขาใช้ด้วย
อ๋อจะได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันค่ะเจอสิ่งดีก็ต้องบอกสามีด้วย
อ่า อ่
รูทีน
ค่ะ
า
เช้าเย็นเราหลายขั้นตอนไหมคะ
ไม่หลายขั้นตอนค่ะ ก็เซรั่ม ตัวครีมแล้วก็ตัวกันแดด
เออ อืม
สามอย่างสวยแล้วออกจากบ้านพอแล้วค่ะ
ง่ายๆเลย เออ
พี่ป๊อกสามารถเข้าได้ตลอดเวลาเลยนะรถ
จริงเหรอไม่ไม่ไม่เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราใช้จริงอะเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่จริง
เออ
เราก็อยากบอกอะเพราะว่าการบอกคนอะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราสวยน้อยลงอะ
จ้ะเออ
จริง
อืม
ยิ่งบอกยิ่งบอกคนอื่นเขาสวยด้วยก็จะได้แบบเออสวยไปด้วยกัน
ใช่ เนี่ยหนูอยาก
เออ
เลย แบบเริ่มฝันแล้ว <laughs> จะสวย
ตอนนอกจาก
มันจริงมันคือเรื่อง
จริงๆ
นอกจาก
จริงนะเธอ
เพราะว่า
นอกจากคนข้างนอกที่แบบชื่นชมเราบ่อยๆว่าหน้าเด็กแล้วสามีอะค่ะเวลาที่เจอปัจจุบันก็ยังแบบ
อ่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว
เขาบอกเรายังไงบ้าง
เอ
เออ
ถึงเขาไม่ถึงเขาไม่ชมเราก็เราก็จะพูดนำทางให้เขา
อ
เออ
ชม
ยังไงคะยังไง
ว่า
ย้ำพูดย้ำ
วันนี้ดูดีเนาะ
อ่า
ที่รักวันนี้วันนี้ป๊อกน่ารักจังเลย
อ่า
แล้วเขาว่า
ไปก่อน
แล้ว react เขายัง
ยังไงคะพี่ปอ
เขาเขาเรียกเขา
ไงครับพี่ป๊อก
เขาก็แบบค่ะสวย
ยังไงคะ อ่า
แน่นอน มันต้องอย่างนี้
แสดงว่าการหน้าเด็กทำให้สามีหลงอย่างนี้เหรอครับคุณ
คือเราไม่ต้องบอก
พี่ว่า ด้วยด้วยด้วย วาทศิลป์ของเราด้วยล่ะ
อ่า
พูดย้ำ
พูดย้ำๆพูดย้ำๆเราจะไม่ถามว่าที่รักสวยหรือยังอ้วนไหมแบบไม่ไม่วันนี้สวยเนาะ
เออแต่แสดงว่า เออ อ่า
เราชอบเราชอบไหมเวลาสามีอวยเราแบบอวยแบบช่ำๆเลย
เขาไม่อวย
เขาไม่อวย
อ่าแต่เขาเห็นด้วยเขาเห็น
เขาไม่อวยเขาเห็นด้วย
ก็คือเราจะเป็นคนนำทางให้เขา
ใช่แต่เราจะนำทาง
แสดงว่าพี่ตั๊กเป็นคนพูดพูดชมอะไรยากนิดนึงใช่ไหมพี่ป๊อก
ไม่ยากค่ะไม่ ไม่ยากแต่ว่าแต่ว่าเขาจะไม่พูดเขาจะไม่พูด
ไม่พูดเยอะ
ก่อน
มากกว่านั้น
อ่า
จะไม่ shot feel เรา
จะไม่ shot feel แล้วก็จะรู้สึกว่าพอสมมติว่าเราออกจากบ้านเงี้ยเขาก็จะแบบอืมวันนี้สวย
อ่
เอ
เท่านั้นแต่
า
อ
ว่าจะไม่แบบอุ้ยที่รักวันนี้ที่รักสวย
อ๋อไม่ลง
อ่
ที่สุดเลย
detail
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนั้นก็จะบอกว่าเออวันนี้ดูดีจังเลยค่ะ
าไม่ฉีดยาเออ อืมซึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว
ทำให้ดูจริงใจกว่า
ภูมิใจแล้วเท่านั้นแห
แต่
<laughs>
ละ
แสดงว่าเราก็สวยสมมงเพราะเราเป็นภรรยาของท่านด็อกเตอร์
ว้า
กดดันเนอะ ตำแหน่งขึ้นมามันแบบ
ดูพึ่งเหิม
เออ
เราดูแบบเราเราดูฉลาดไปด้วยเลย
เออ
ถ้าเวลาไปไหนอ่ะ
ดูเหมือนแบบเรื่องเมียหลวงมันกลับมา
มีมีการดา
เออ
ใช่มีคนบอกว่าอ้าวพี่ตั๊กเป็นด็อกเตอร์อยู่คนเดียวเหรอไม่ค่ะก็เป็นด็อกเตอร์มีกันดาเช่นกัน
อ้าว
เหมือนปลุกตำนานเมียหลวงฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เอาไปกันเออ
นิดนึงค่ะนิด
อีกแล้วครับพี่
มันให้ feel นั้นปะรู้สึก
นึง ให้ feel นั้นเหมือนกันจริงๆนะแต่ว่าอาจจะเมียหลวงเอาเป็นแค่ในบทบาทใน
เอ
ค่ะ
ละครละกันค่ะ
อ
อันนี้ title
ตัวจริงขอเป็นเมียเดียว
เมียเดียว
เนี่ยเลิศ
ถ้าไม่มีโลกใบที่สอง
อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ
คือมันต้องวางตัวแบบว่า
เดี๋ยวไม่ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า
อันนี้อันนี้บอกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่หมายถึงให้ใครอยู่โลกหน้าครับ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็เป็นประโยคคำสั่ง
พี่ป๊อกต้องวางตัวใหม่ไหมคะพี่ป๊อกกับการที่แบบมีแบบสามีเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่ป๊อกครับ
เอออย่างงี้
อ่านพยายามอ่านหนังสือเยอะขึ้นเพราะว่าเราเวลาเราเวลาเราบอกเวลาเวลาใครมาถามอะไรเงี้ยเราจะได้ดูฉลาดสมกับเป็น
อ่าดูทรงภูมิเออ
ใช่ เพราะว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราอาจจะฉลาด
เออ เริ่มอ่านหนังสืออะไรเป็นอันดับแรกครับพี่ป๊อกที่เราเปลี่ยน
ชินจัง
เนี่ยเราเอามีมพี่ป๊อกเอามีมเหรอครับ
ยังไงแม่
เราเราเรา
วันนี้
หลายวีมแล้วนะวันเนี้ย
เราเราอย่าถามนำให้พี่ต้องหันไปทางนั้นสิ
เออ จริงจริงๆมันมันมันพอพอหลายคนพอเราเป็นเมียด็อกเตอร์เสร็จแล้วมันกับข่าวอื่นที่ผ่านมามันจะต้องหยุดไหมอย่างเรื่อง hang out อย่างเรื่องปาร์ตี้เงี้ย
อุ้ย
หรือว่าต้องให้ลืมภาพนั้นไหมหรือว่า
อ๋อ ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อคือไม่ต้องคาดหวังฉัน
ไม่ต้องค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็กลายเป็นนักดื่มที่มีคุณภาพขึ้น โดยการที่ อ่าถ้าจะดื่มอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างตอนนี้ก็คือที่ไปเรียนไปเรียนการดื่มไวน์
อ่า ค่ะ
เข้า
อ่
วิเคราะห์
สังคม
การวิเคราะห์ไวน์ว่าเออเราก็ลงลึกไปนะจุดนั้นไปเลย
า อ่า อ่า
ดื่มเพื่อการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่อง
รู้
เป็นการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
จริงค่ะพี่ป๊อกไปลง
จริง
โอ้
พี่ป๊อกไปจบคอร์สอ่าไวน์คลาสที่กอร์ดองเบลอมา
อ๋อ
โห
เออก็เรียกว่าเพิ่มเติมลงไปอันเก่าไม่ต้องลด
อ๋อ
ใช่ไม่ต้อง
เออ
เออ
ค่ะก็
ถ้าเราจะกระดกแต่เราก็มีความรู้ด้วย
ใช่มีความรู้ในการวิเคราะห์ว่าอันนี้ปีไหนปีไหนมาจากที่ไหนมีแหล่งองุ่นที่ไหนมาใช้สายพันธุ์ไหนแล้วก็
อ่า เออ
หนูจะเอาศาสตร์
เขามา merge กับอะไรบ้าง
จุดประสงค์คืออะไรคะหมายถึงว่า
ทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ
อ๋อ ถ้าเราชอบแล้วเราก็ทำให้สุด
ใช่เราชอบสิ่งไหนเราเราลงลึกไปที่จุดนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะได้แค่ผิวเผิน
เออ ค่ะ
แต่ในเมื่อเราเราชอบสิ่งไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราวิเคราะห์แล้วเราก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสายนั้นไปเลยดีกว่า
อ่า ค่ะซึ่งแปลว่าพี่ป๊อกชอบดื่ม
ถ้าเห็น
ชอบดื่มไวน์
<laughs> ก็เลยเลย
ถ้าเห็นดื่มที่ไหนก็คือศึกษาอยู่
อ่าใช่อยู่
ใช่ค่ะศึกษาค่ะ
อ่า
เออเคยเคยแบบว่า
ศึกษาศึกษาบ่อยจังเลยค่ะ
เออ ตอนนี้คือแบบพอปึ๊บไปแล้วแบบลิ้นรับรสเรารู้เลยใช่ไหมครับว่า
รู้ว่าอันนี้ปี
ใช่
วัตถุดิบ
อะไร
ค่ะใช่ค่ะก็จะเวลาไปตอนนี้ก็จะมีกวนที่เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันก็จะมานั่งวิเคราะห์ไวน์กันแล้วก็คือจะเล่น
อะไรอย่างงี้เออ จ้ะ
blind test ก็คือเวลาทุกคนเอาเอามาคนละขวดสองขวดแล้วก็จะห่อห่อกระดาษไว้แล้วก็ชิมแล้วก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าเป็นไวน์จากที่ไหน
อ่า อ่า อ่า
เป็นไวน์อะไร
เออ
หนักอ่านานไหมวินเทจไหมหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็
ค่ะ เออ
พอก็ได้ความภาคภูมิใจกันไป
เป็น expert แล้วแล้ว
พยายามค่ะแต่ยังแต่ยังไม่
อ่ะจริงๆพอพอพอเราเรียนศึกษานี้เราอยากไปต่อยอดอะไรไหมหมายถึงว่า
มาจริงๆอยากอยากให้มันให้มันเคี่ยว เยอะกว่า
กว่านี้
วันนี้
นี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่เรียนมันเกินแค่ เบื้องต้นเท่านั้นแต่ว่าคนที่เขายังเก่งก็จะมีแบบเลเวลสามสี่ห้าไปของเรายังแค่อ่าอนุบาล
อ่า
สามีสนับสนุนใช่ไหมคะ
อยู่ สนับสนุนค่ะ
ในอนาคตก็ต้องมีห้องเก็บไวน์ที่อุณหภูมิอย่างจริงจัง
เออมีมีแล้ว
ใช่ยังไม่มีค่ะแต่ว่า
มีแล้วอ๋อ
เออ
ถ้าอย่างนั้นมันก็คงต้องเก็บค่อนข้างเยอะ
มีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้บ้างไหมครับพี่ปองมีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้ที่แบบเล่าสู่กันฟังได้บ้างไหมครับ
มันอ่าออกสื่อไม่ได้ ขอขอเก็บไว้เป็นความลับ
นิดนึงเลย
หลังไมค์เหรอ
นิดนึง
อ๋อ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
อินัเสิร์ตถ่าย
บ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งค่ะ
จอยเวอร์
วันนี้พี่